สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่ติ๊กสาวยโสอีกคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สิพาเลาะเห็ดจ้า สิพามาเลาะเห็ดอันนำคันแทจ้า นำคันแทนา นำคันคูเด้อจ้า เลาะกันไปเรื่อยๆ เด้อจ้า ว่าเฮาสิได้เห็ดบ่มื้อนี้จ้า เห็ดปวกจิกจ้า เห็ดปวกจิกเขาดอจ้า รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายจ้า รอบสุดท้ายแล้ว บาดนี้ก็สิฝนก็สิแห้ง ก็สิบ่มีเห็ดปวกให้เก็บแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาไปหาเลาะนำกันเด้อจ้า จ้า เฮาก็สิมาเลาะเบิ่งนำคันแทเด้อจ้า นำคันแท นำโนน นำอันนี้เด้อจ้า มันสิเกิดไปทั่วเด้อยามนี่ หาเลาะกันไปเรื่อยๆ จ้า เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำไปจ้า มื้อนี้รถฮ้างจ้า ย่างขึ้นไปก็เป็นกิโลพุ้นละจ้า แม่ติ๊ก เอา ขอย่างแถวนำไฮ่นาแถวนี้ล่ะซะก่อน แถวนำคันแทนานี่ล่ะซะก่อน มื้อนี้เป็นวันที่อิหยังเนาะ เดี๋ยว เดือนตุลา วันที่ 17 จ้ะ มื้อนี้วันที่ 17 เด้อ แม่ติ๊กก็เลยมาเลาะเห็ด เห็นข้าวงามจ้ะ เอาเบิ่งข้าวไปซะก่อน มาหาเห็ด มื้อนี้มาหาเห็ดจ้า ข้าวกำลังสิออกรวงงามๆ จ้า นี่จ้ะ แม่ติ๊กมาหาเลาะนำคันแทคันคูไปจั่งซี้ล่ะจ้า หาไปเรื่อยๆ จ้ะ หาไปเรื่อยๆ คันแทคันคู คันแทนาจ้ะ ออกไปทั่วทีปเด้อจ้ะ ช่วงนี้ ไผดูเลาะก็ได้จ้ะ ไผดูเลาะดูย่างก็ได้จ้ะ จ้ะ ก็เห็นแต่ฮอยเพิ่นเอาจ้ะ เฮาสิมาหาเบิ่งจ้ะว่ามันเหลือจักดอกสองดอกบ่ พอได้ป่นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ได้หลายดอกอยู่จ้า ได้หลายดอกอยู่ ดอกงามๆ นี่ เดี๋ยวแม่ติ๊กหาอีกก่อนนะจ้าเด้อ จ้า แม่ติ๊กพ้อจ้า มึงนี่ละ นี่นี่นี่ มันเป็นหยังคือเห็ดขึ้นมาอีกอยู่บ่เซาเด้อจ้า บ่ได้เซามีแฮงดอกคือนี่ละ นี่ เห็นบ่เพื่อนๆ เห็นบ่นี่ นี่ดอกน้อยๆ นี่ละ นี่ดอกมันละนี่ นี่นี่ ปรับกล้องใหม่ก่อน นี่จ้า ดอกมันละ แม่ติ๊กกิมไว้ เออ มันยังมีดอกน้อยอยู่จ้า มื้อวานนี่ ก็ว่ามันออกคักแล้วนี่ บ่ได้เซามีแฮงดอกจ้าแนวนี้ เอ้า นี่จ้า แม่ติ๊กก็ได้อันนั้น ขี้เก่ามาจ้ะนี่ เอ้ย มันมีดอกน้อยอยู่ ก็สิได้หาอีกกี่ละมื้อนี้เนาะ เอ้า บ่ได้เซามีแฮงดอก หา เอาสิมาหาเห็ดบานเด้อจ้า มื้อนี้มาพ้อเห็ดจุ่มก็คงสิได้หาอีกเด้แนวนี้ นี่มึงเนี่ย นั่นงามๆ อยู่ โอ้ เห็ดหลายรุ่นคักจ้ะ ช่วงนี้ จ้ะ เอาแม่ติ๊กเก็บก่อนเด้อจ้ะ มันอยู่ข้างทางจ้ะนี่ อยู่ข้างถนนนี่ ถนนเลยนี่ เห็นบ่นี่ ถนนนี่ แม่ติ๊กขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวหาเก็บแล้วแล้วสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวคนก็มา เอาไม้ออกก่อนจ้ะ เอาไม้ออกก่อน เอาไม้ออกก่อนจ้ะ สิเอาได้ เพื่อนๆ จ้า แม่ติ๊กพ้อเห็ดจ้าเพื่อนๆ หนทางใหญ่เด้อจ้า นั่นหนทางใหญ่ คนก็มาหลายหลาย ว่าหั่นก็จอดคุยกัน เฮาก็แล้วมาพ้อเห็ดเด้อจ้า มันเป็นหมู่ใหม่จ้า มาเบิ่งจ้า นี่จ้า ดอกมันจ้า เบิ่งแน่นี่ละ งามงามจ้า มันก็ขึ้นเด้อจ้า แม่ติ๊กสิขออนุญาตเก็บเด้อจ้าเด้อ สิบ่ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ เด้อ ให้เพื่อนๆ เบิ่งอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวแม่ติ๊กไปตั้งกล้องให้เบิ่งอยู่หั่น คนมาหลายหลายจ้า ช่วงนี้คนกำลังเดินทางเด้อจ้าเด้อ เอาเบิ่งอยู่นี่เด้อจ้าเด้อ จ้า ดอกมันจ้า จ้า ดอกมันกำลังน้อยๆ ตะเปาะตะแปะจั่งซี้จ้านี่ กำลังน้อยๆ กำลังขึ้นจ้านี่ จ้า จ้า ดอกเพิ่นจ้า ดอกงามงามจ้า พอดีพอดีเอาจ้า นี่เหรอ นี่เหรอ เดี๋ยว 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 เบิ่งถอนขึ้นเลยได้บ่ ถอนได้อยู่จ้า ติ๊กก็บ่อยากสิก้นมัน เอาถอนเอาโลด เอาแต่ดอกมันก็ได้ บ่เอาดอกขามัน มันหลายอยู่ เอาไปก็บ่กินจักเทื่อ ขามันก็ตัดออกคือเก่า เอาแต่ดอกมันก็พอแล้วจ้า ดอกกำลังงามงามจ้า กำลังพอดีเอาจ้า จ้า ดอกมัน เมื่อวานขวดเห็ดหนามหลายจ้า เมื่อวาน อุ้ย อันนี้ดึงบ่ขึ้นจ้า ขวดเห็ดในหนามหลายจ้า ขวดเห็ดในหนามอันป่าเล็บแมวจ้า เมื่อวานนี่ <laughs> มือบาดเบิดจ้า ติดพลาสเตอร์ไว้ตัวมื้อนี้ จ้า ดอกใหญ่ๆ มีดอกเดียวหม่องนี้ เอ้า กระต่าขวม จ้ะ เอาขึ้นมีดอกเดียวมัน โอ้ย กะต่าขวม จะได้หลายดอกอยู่จ้านั่น ได้แกงอยู่ดอก ส่ำนี่ก็ได้ จ้ะ เดี๋ยวหาไปอีกก่อนจ้ะ ล้างอีกคือเก่าจ้า ล้างอีกคือเก่าจ้า จะหมานอีกคือเก่า หมานอีกคือเก่าจ้า เห็นบ่ จ้ะ เห็ดจ้า บานเบิดจ้า บานเบิด มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่เหรอ เบิ่งแน่ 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 เป็นเห็ดปวกใหญ่เนาะนี่เนาะ เห็ดปวกกลางเนาะนี่เนาะ ออนซอน โอ้ย ออนซอนเห็ดพี่น้องมื้อนี้ แต่ดอก จ้า ขูดขาแล้วจ้า แม่ติ๊กก็สิล้างมันจ้า ออกหลายจ้า เมื่อวานก็ล้างเห็ดเบิดมื้อจ้า มื้อนี้ก็ขูดขาเห็ดเบิดมื้อ สิให้แม่ใหญ่ล้างซอย แม่ติ๊กก็สิไปเก็บอีกจ้า สิไปเก็บอีก ออนซอนจ้า มันยังมีดอกน้อยๆ ดำๆ อยู่จ้า สิไปเก็บอีก แม่ติ๊กก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ติ๊กสาวยโสแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ ออกหลายจ้า ผู้ใดไปดูไปก็ได้จ้า ปีนี้ ออกเบิดบานเบิดสุภูมิโลดจ้า หอมจ้า